สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นมาเปิดกล้องข้างบนบ้านครับห้องน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากเมื่อวานพี่น้องก็ลุ้นรางวัลครับ ลุ้นรางวัลหมดมื้อก็ฮอดค่ำพี่น้อง ขอแสดงความยินดีครับน้องอุ๋งอิ๋งครับที่ได้รับรางวัลครับพี่น้องระดับประเทศ พี่น้องแฟนคลับก็ เอาใจซอยครับอีหล่าเต็มที่ นี่ เอาละครับ มาเบิ่งส่วนงานของช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง หลังจากสร้างกระเบื้องเพิ่นได้มาปูกระเบื้องครับ มาเบิ่งความคืบหน้า นี่ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ มาเบิ่งห้องน้ำอีหลากันก่อนครับนี่ พี่น้อง นี่ครับสามารถเหยียบได้แล้วครับพี่น้องแห้งแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในครับห้องน้ำน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ครับ นี่ภายในพี่น้องเบิ่งภายในกัน นี่ครับ อันนี้เป็นหม้องอาบน้ำครับนี่ กระเบื้องนี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆครับนี่ กระเบื้องผนังกับกระเบื้องพื้นนี่คนละอย่างกันเลยครับพี่น้อง นี่ลวดลายแตกต่างกันครับนี่ นี่ครับ ลายโมเสกของเฮา นี่ครับ ห้องน้ำ3ห้องครับก็เหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อยๆพี่น้องเหลือบ่หลายดอก นี่ครับพื้นก็สามารถเหยียบได้แล้วครับนี่ อันนี้ก็บ่ได้ทำความสะอาดครับก็เลยเปื้อนปูนในนิดนึงพี่น้องนี่ครับความสวยงามภายในห้องน้ำน้องอุ๋งอิ๋งครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันปรับแสงให้เบิ่ง นี่แหละครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับ ของห้องน้ำน้องอุ๋งอิ๋งครับอันนี้ก็จะเป็นภายนอกห้องครับนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันหลังจากสร้างเพิ่นมาทำงานเรื่อยๆพี่น้องบ่มีมื้อหยุด นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกห้องหนึ่งครับห้องใหญ่นี่ นี่ครับอันนี้ห้องระเบียง ชั้น2ครับห้องนี้ อากาศก็สิดีแน่จักหน่อยครับมื้อนี้ ฝนก็ครึ้มมาแล้วมื้อเช้าก็รินๆนิดนึงพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ตกแฮง นี่ครับหลังจากเมื่อวานพี่น้องก็ลุ้นรางวัลน้องอุ๋งอิ๋งจนมาครับ นี่ ถือว่าสุดยอดครับ น้องอุ๋งอิ๋ง FC ก็คอยให้กำลังใจตลอดครับติดตามตลอด นี่ครับช่างก็สิคอยดูแลบ้านอัปเดตให้ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งความคืบหน้าเรื่อยๆครับนี่แหละครับตอนนี้ช่างเพิ่นก็เข้ามาปูกระเบื้อง นี่ครับ นี่ครับเบิ่งภายในห้องนี้ครับห้องน้ำสามารถเหยียบได้แล้วพี่น้องนี่ครับ ก็สิออกโทนสีส้มครับนี่หม้องอาบน้ำ นี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องหนึ่งครับห้องใหญ่ สิออกโทนสีแปลกๆตาหน่อยจักหน่อยพี่น้อง สีส้ม ออกสีส้มขาวครับ นั่นก็จะเป็น ลายออก นี่ครับลายออกสีใหม่ๆเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง ลวดลายครับ ความสวยงามนี่แหละครับ แปลกตาครับพี่น้อง นี่ครับมองนี่ก็จะเป็น อ่างล้างหน้าครับกับกระจกพี่น้องกระจกก็จะอยู่ประมาณนี้ พี่น้องก็รอติดตามความคืบหน้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งกันเรื่อยๆครับ ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งข้างล่างกันครับ หลังจากที่เบิ่งข้างบนแล้ว เดี๋ยวปรับแสงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นโซนข้างล่างครับ ช่างเพิ่นก็ได้มา ปูกระเบื้องแล้วพี่น้องนี่ครับ กระเบื้องครัวก็สิอีกลายหนึ่งเด้ครับพี่น้องแต่ โฮมวันศรีสะเกษครับบริษัทยังบ่ทันมาส่ง ก็ท่าแหน่จักหน่อยพี่น้องท่าเบิ่งรอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ช่างเราก็ได้ปูโซนนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องแม่น้อยครับพี่น้อง ห้องแม่น้อยก็เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแต่ยาแนวครับ นี่ครับ มาเบิ่งห้องน้ำข้างล่างครับพี่น้อง ห้องน้ำข้างล่างกับข้างบนครับ แตกต่างกันไปครับ ความสวยงามคนละแบบ พื้นก็สีน้ำเงินครับ อันนี้พื้นก็บ่ทันได้ทำความสะอาดครับพี่น้อง ก่อนสิส่งมอบบ้าน เรามีทีมแม่บ้านมาทำความสะอาด เช็ดถู สะอาดหมดทุกหม่องทุกบ่อนล่ะพี่น้อง ก่อนสิส่งบ้าน ทุกหลังครับ มีทีมงานแม่บ้านมาทำความสะอาดให้ครับ บ่ต้องห่วงครับ พี่น้องก็ถ้าติดตามรับชม ความสวยงามบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หลังจากอีหล่าได้รับรางวัลครับ ระดับประเทศพู้นครับ เห็นพี่น้อง FC เพิ่นว่า เอาตู้โชว์ใหญ่ๆนะครับ มาตั้งบ้านอีหล่าครับ เพิ่นว่าเฮ็ดตู้ให้อีหล่าตั้งโชว์ครับ รางวัลใหญ่ นี่แหละครับ บรรยากาศการทำงานครับพี่น้อง ช่างเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียด บ้านอีหล่าก็สิค่อยงามขึ้นเรื่อยๆ เห็น FC เพิ่นถามมาว่ากระเบื้องห้องโถงนี่ครับ ไผเป็นคนออกแบบครับ อันนี้ก็ผมจักสิว่าจั่งใดพี่น้อง ช่างบ่ได้ออกแบบให้ครับ ผมก่อนสิเฮ็ดบ้าน เพิ่นก็ต้องถามเจ้าของบ้านก่อนครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นเป็นคนเลือกเองพี่น้อง ห้องโถงนี่ครับ เลือกลายกระเบื้องเอง ออกแบบเอง แต่ห้องน้ำนี่ครับ ห้องน้ำบริษัทโฮมวันศรีสะเกษครับ ออกแบบให้สามห้องครับ แต่ห้องโถงนี่ครับ เพิ่นบ่ได้ออกแบบให้ครับพี่น้อง เพิ่นให้เจ้าของเรือนครับ คนมาอยู่นี่แหละครับ ออกแบบให้ ก็ผมสิว่าจั่งใดครับพี่น้อง ความชอบความคือกันพี่น้อง ความชอบความมัก แต่ละลายก็บ่คือกัน ใส่ นี่แหละครับ ความสวยงาม
ตั้งผู้เดียวเลยล่ะ
ลาพี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งไปก่อนครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเรื่อยๆลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ